สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแบบ unboxing นะครับซึ่งจะเป็นการ unboxing แบบจริงๆนะครับของเพิ่งส่งมาตื่นเต้นมากนะครับผมสั่งรองเท้าของ JuliettaBangkok ไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องแบบพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆว่า เป็นยังไงบ้างนะครับจะใส่ได้หรือเปล่าตื่นเต้นจริงๆครับ คือเท่าที่จัดจัดส่งเขาส่งมานะครับก็ค่อนข้างที่จะได้ของเร็วนะครับ นี่ โอ้ยตื่นเต้นมากครับ สิ่งที่ตื่นเต้นสำหรับการสั่งรองเท้าก็คือว่าไซส์เนี่ยเราจะใส่ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าทางแบรนด์เขาเนี่ยบอกว่าถ้าใส่ไม่ได้นะครับสามารถที่จะเปลี่ยน คืนไซส์ได้เนี่ยภายในเจ็ดวันนะครับ นี่แพ็คมาอย่างดีเลยครับ โอ้ย เจ๋งไปเลยครับแล้วก็ผมสั่งมาเป็นถุงเท้าด้วยนะครับซึ่งถุงเท้าของเขาเนี่ยจะเป็นถุงเท้าแบบซ่อนนะครับ อันนี้แพ็คมาดีมากนะครับ นี่รองเท้าจะอยู่ทางด้านในกลับหัวกลับหางเล็กน้อยนะครับ นี่เลย จะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับถุงเท้านี่ คือเป็นถุงเท้าที่ใครที่ใส่รองเท้าแบบพวก Classic Menswear อย่างเงี้ยครับคือจะเป็นถุงเท้าซ่อนที่จะซ่อนได้ลึกกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับเขาก็จะขายเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ นี่สามคู่ลองสั่งมาดูก่อนว่าดีไหมถ้าดีเนี่ยผมคงต้องสั่งเพิ่มอีกเยอะมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องของเขาอ่าสวยงามมากนะครับ นี่ แล้วก็นี่เป็นคู่ที่สองนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาลองดูนิดนึงเป็นยังไงบ้างอุ้ย เจ๋งเลยเลยครับ ถือว่าโอเคมากเลยครับการแพ็คของส่งของมานี่คือแบบเยี่ยมมากนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่าทางด้านในเนี่ยสั่งคู่ไหนมานะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ First impression อันดับแรกคือกล่องเนี่ยเป็นกล่องแข็งแรงสวยงามนะครับแล้วก็โลโก้เนี่ยมีการสกรีนทองนะครับเป็นคำว่าเป็นชื่อแบรนด์นะครับ JuliettaBangkok นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม ข้างๆกล่องเนี่ยเขาก็จะมีช่องแบบให้เราเกี่ยวได้แล้วก็เป็นเหมือนรูระบายอากาศที่เป็นเหมือนตาไก่แบบนี้นะครับมีชื่อแบรนด์อยู่ตรงนี้แล้วก็มีการแปะสติกเกอร์แบบนี้บอกมาอย่างชัดเจนเลยว่าคู่นี้ครับผมสั่งมาเป็น Belgian Loafer นะครับไซส์ สี่สิบสอง หนัง Suede นะครับก็คือเป็นหนังกลับสีดำนะครับแล้วเขาก็จะมีช่องทางการติดต่อของแบรนด์ให้นะครับแล้วก็มีการแปะราคามาเลยว่าราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท นะครับมันราคาเขาดีงามมากครับนี่เดี๋ยวเรามาลองดูทางด้านในกันนะครับผมรู้จักแบรนด์นี้เป็นครั้งแรกนะครับจาก การที่ดูช่องของน้องอาร์ตนะครับ Art Walk นะครับก็คือน้องอาร์ตเนี่ยก็เป็น subscriber ในช่องแล้วก็ทำช่อง YouTube ซึ่งดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับแวะไปติดตามได้นะครับ นี่ข้างในก็จะเป็นเหมือนลักษณะก็คือเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนแบบผ้าที่เขาใช้แบบว่าในการ protect นะครับ นี่ เป็นไงครับเพื่อนๆ สวยงามมาก โอ้โห first impression คือ ดีงามนะครับ เป็นไงฮะ เป็นหนัง suede ซึ่งเป็นหนังกลับนะครับ นี่แล้วก็จะมีโลโก้ของแบรนด์อยู่ทางด้านล่างแบบนี้ แล้วก็พื้นของเขาอะนะครับ จะเป็นพื้นที่เราแทบจะไม่ต้องเอาไปทำพื้นใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือเหมาะสำหรับการใช้งานจริงๆนะครับ ก็คือจะเป็นพื้นยางเลยนะครับ แล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ยจะเป็นแบบ unlined นะครับ ซึ่งเขาบอกกันว่าใส่สบายมากนะครับ นี่ ให้ดูนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะนิ่มเลยนะครับ ใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับ ตื่นเต้นมาก อยากให้ตัวเองใส่ได้มากเลย คู่นี้สั่งมาเป็นเบอร์ สี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ สวยมากครับ เบอร์ สี่สิบสอง นะครับ หนังดีมากนะครับ ทรงเขาสวยครับ ผมมาเห็นภาพหนึ่งใน Instagram ของแบรนด์เขานะครับ เป็นภาพนี้ ก็คือชอบมากครับ มีความรู้สึกว่าสามารถที่จะเอารองเท้าคู่นี้ไปใส่กับกางเกงยีนได้ แล้วก็ไปใส่กับรองเท้า เอ่อ กับกางเกงเอวสูงนะครับ ที่เป็นลักษณะก็คือเป็นแบบสีแบบน้ำเงินนะครับ สีแบบเนวี่ได้หมดเลย แล้วก็จริงๆเอาไปใส่กับสีเทาก็ได้นะครับ นี่ สวยมากครับคู่นี้ เดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ให้ดูคู่แรกที่สั่งมานะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็น first impression นะครับ รีวิวกันแบบเรียวๆแบบนี้นะครับ ส่วนคู่นี้นะครับ เป็นคู่ที่สองนะครับ ที่สั่งมา นี่ มาลองดูกัน ราคาจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นี่ ก็จะเห็นว่าเป็น Trussell Belgian Loafer นะครับ นี่ เป็นหนังเกรนนะครับ แล้วก็เป็นสีบราวน์ คือเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ราคาจะสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เป็น สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ารวมราคา สอง คู่เนี่ย ก็เป็นราคาที่ fair price มากๆนะครับ นี่เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยผมว่าอยู่ที่รองเท้าที่เป็นแบบ unlined แล้วก็ใส่สบายนะครับ ทรงรองเท้าเนี่ยสวย นี่ สวยมากครับ เจ๋งไปเลยนะครับ คู่นี้พื้นเนี่ยจะไม่ได้เป็นพื้นแบบลักษณะคือเป็นพื้นยางนะครับ อาจจะต้องมีการเอาไปทำพื้นเพิ่มถ้าเพื่อนๆต้องการพื้นที่เป็นแบบเหมือนพื้นยางนะครับ หนังสวยงามมากเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีเขียนคำว่า Julieta นะครับ พื้นนิ่มนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ ทางด้านในมีตัวกันชื้นนะครับ นี่ก็จะมีความนุ่มนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ finishing งานกับราคาผมว่าโอเคมากครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แล้วก็เป็นแบบว่าเป็นหนัง grain ซึ่งเป็นสีหนังที่ผมชอบนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องเนี่ยก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองใส่เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ อาจจะเป็นการใส่แบบกับกางเกงนะครับ แล้วก็ลองใส่ดูนะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้ อันนี้คือเป็นแบบว่าคลิปแบบเรียวๆนะครับ ผมก็ตื่นเต้นไปพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคนเลย เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราจะมาลองลุ้นกันดูว่ารองเท้าเนี่ยจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะต้องมีการส่งคืนถ้าใส่ไม่ได้นะครับ ก่อนจะไปถึงรองเท้านะครับ ผมเนี่ยขออนุญาต ให้เพื่อนๆดูถุงเท้าก่อนนะครับ นี่ อาจจะเป็นคลิปที่ดูไม่ค่อยสุภาพเพราะต้องโชว์เท้านะครับ แต่ผมอยากจะรีวิวเรียวๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าทางด้านขวาเนี่ยนะครับเป็นของ Jullietta นะครับ คือเขาเนี่ยจะสามารถที่จะเว้าลงไปได้ค่อนข้างลึกนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นถุงเท้าแบบเหมือนของแบบ มูจิยูนิโคลทั่วไปที่เป็นถุงเท้าซ่อนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงขอบเนี่ยตรงที่เขาเว้าลงไปเนี่ยของของ Jullietta เนี่ยจะทำได้ดีกว่าเยอะมากนะครับ นี่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ใส่สบายมากนะครับ ผมให้ดูมุมนี้นะครับ คือ work มากผมว่าถุงผมต้องสั่งถุงเท้าออกมาเยอะแน่ๆเลย นะครับ เพราะว่าการที่เราจะหาถุงเท้าที่เขาแบบถุงเท้าซ่อนแล้วก็แบบเว้าแบบเยอะๆอย่างเงี้ยครับ มันไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็อันเนี้ยราคาดีมากนะครับ สามคู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ คือเขาจะขายเป็นแพ็คนะครับ อันนี้ work มากนะครับ แนะนำเลย อันดับแรกผมว่าผมต้องได้สั่งถุงเท้าเพิ่มอย่างแน่นอนนะครับ คราวนี้ผมจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับ คือตอนนี้รองเท้าคู่นี้เป็น Belgian Loafer นะครับ เป็นไซส์ สี่สิบสอง นะครับ ผลก็คือใส่พอดีมาก perfect มากนะครับ อันนี้เป็นถุงเท้าของแบรนด์ทั่วๆไปนะครับ อันดับแรกก็คือรองเท้าที่เป็น Belgian Loafer เนี่ยนะครับ เพื่อนๆ ตรงเขาเรียกว่าตรงแวมตรงแบบเขาเรียกอะไรตรงลิ้นตรงขอบตรงเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะคว้านลึกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาที่เราใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นถุงเท้าแบบเนี้ยซึ่งผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อ่ะมันทำให้ detail ของของการใส่รองเท้ามันดูไม่ค่อยสวยครับ นี่แต่พอมาดูของที่เป็นของแบรนด์เขาอะนะครับ นี่เลยครับ คือแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ขออนุญาตถอดให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับอ่าประมาณอย่างเงี้ยครับ คือ work มากครับ เฮ้ยเพื่อนๆต้องไปจัดนะ ผมบอกเลย เนียนกริบมาก เจ๋งไปเลย อ่ะ ให้ดูกับอันนี้ อันนี้มันจะเห็นแบบตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ข้างๆตรงนี้ครับผมเทียบให้ดูนะ อันนี้ผมใส่กับกางเกงที่ผมเคยตัดเอาไว้เป็นตัวสีเทาอะนะครับ นี่ work มากครับเพื่อนๆ นี่โอเคมากนะครับ อันนี้เป็นไซส์ สี่สิบสอง นะครับ ซึ่งทั้งสองข้างนี้นะครับ ก็ใส่สบายมากๆครับ ใส่แล้วเท้าเราจะดูสะอาดดูเป็นผู้ดีมากๆนะครับ นี่ work มาก happy นะครับ เป็นคลิปที่ถ่ายทำยากมากครับ เพราะผมต้องมองกล้องแบบกลับหัวนิดนึงนะครับ โอเคเลย คราวนี้ผมมีข้อสังเกตให้นิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบใส่รองเท้าที่เป็นแบบ Belgian Loafer นะครับ ก็คือตรงเนี้ยเขาจะมีพื้นที่ผิวเนี่ยค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆตัดกางเกงแล้วกางเกงเนี่ยค่อนข้างเต่อนะครับ หมายถึงว่าอยู่ที่ประมาณอยู่ที่บริเวณแบบตาตุ่มเนี่ยเลยขึ้นมานะครับ เบรกตรงเนี้ยมีความสำคัญมาก ถ้าเพื่อนๆจะใส่รองเท้าแบบเนี้ยผมส่วนตัวนะครับ ผมจะชอบให้ปลายของกางเกงเนี่ยครับไป touching กับบริเวณข้อเท้าตรงนี้แบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่า space ของพื้นนะครับรองเท้านะครับ แล้วก็ผิวหนังของเราแล้วก็ของกางเกงเนี่ยจะได้สมส่วนที่กำลังดีแบบนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆมองจาก top view แบบนี้ อ่าจากกำลังดี ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามกางเกงของเราอ่ะมันเต่อมากเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะดูตลกตลกนิดนึงครับ นะผมดึงให้นิดนึงนะเนี่ยครับมันจะดูตลกตลกนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยกางเกงอาจจะต้องมีความแบบกองกองนิดนึงมันเป็น detail นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะใส่รองเท้าทรงนี้ผมว่าเราต้องไปอาจจะต้องเลือกความยาวของขากางเกงเนี่ยให้ดี นะครับ แต่ถ้าไปใส่กับตัวที่เป็นแบบ penny loafers เนี้ยอาจจะสามารถใส่เต๋อๆได้นะครับ คู่นี้ first impression ก็คือใส่สบายมากนะครับ แต่ผมอาจจะขอไปลองใส่ก่อนนะครับ สักแบบ หนึ่ง หรือสอง week นะครับ แล้วก็ไป styling ใส่กับเสื้อผ้าอื่นๆเนี่ย แล้วก็จะถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ first impression เนี่ย โอ้โห สิบ เต็ม สิบ เลยครับ สองพันแปดร้อย กว่าบาท ได้ขนาดนี้ work มาก สีสวยมากครับ เท้าเนี่ยจะดูสว่างเป็นผู้ดีมากๆนะครับ แล้วก็คู่นี้ผมสั่งเป็น suede นะครับ เป็นหนังกลับสีดำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองคู่ต่อไปกันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่ที่สองนะครับ จะเป็นหนังที่เป็นหนัง grain นะครับ นี่ก็พอดีมากครับ perfect มากนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์ สี่สิบสาม ที่ผมใส่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละทรงผมว่าเขาจะมีไซส์ที่ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะเห็นก็คือว่าทางด้านดังด้านนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ยจะเป็นถุงเท้าแบบซ่อนแบบทั่วไป เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยครับ มันจะโชว์แบบนี้แล้วผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสวยไม่สุภาพ แต่ทางด้านขวาเนี่ยครับเป็นถุงเท้าของแบรนด์เขานะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าถุงเท้าของแบรนด์เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค ผมขออนุญาตถอดให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะ นี่เป็น feeling แบบนี้ แล้วก็กระชับมาก Work มากคือสามารถที่จะซื้อไปใส่กับรองเท้าที่เป็นแบบสไตล์แบบ Classic menswear แบบนี้ได้ทุกๆแบรนด์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมสั่งเพิ่มแน่นอนนะครับ แล้วจริงๆแบรนด์เขาอะจะมีสิ่งที่เรียกว่า shoe tree นะครับ ก็คือเป็นไม้ที่ใช้ในการดันทรงด้วยนะครับ อันนี้ให้ดูทางด้านข้างนะครับ นี่ ผมก็ใส่กับกางเกงตัวเดิมนะครับ นี่กางเกงที่ผมตัดเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งเป็นสีแบบออกโทนแบบ navy เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกางเกงให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แต่เนี้ยให้ดูถุงเท้านะครับ แล้วก็ให้ดูความสวยงามของรองเท้านะครับ สามพัน กว่าบาท work มากครับเพื่อนๆ หนังแท้ครับ นี่ คือโอเคมากนะครับ เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนถุงเท้านิดนึงนะครับ และนี่นะครับพอผมเปลี่ยนถุงเท้าเนี่ยเป็นของแบรนด์เขาเนี่ยนะครับ ก็ซ่อนแบบพอดีมากนะครับ อันนี้แก้ pain point ได้ดีมากนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเหมือนคู่เมื่อกี้นะครับ ว่าถ้ากางเกงเนี่ยเต่อไปนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าพื้นที่ของผิวของเรามันจะเยอะเกินไปครับ เนี่ยอาจจะต้องหา detail นิดนึงครับ นี่จะทำให้ระดับของการใส่รองเท้าที่เป็นแบบ Belgian Loafer เนี่ยดูสวยขึ้นนะครับ รองเท้าทรงนี้จะให้ความรู้สึกที่ดูหรูหรานะครับ ในมุมมองของผมนะ จะดู sophisticate ดูเป็นผู้ดีมากนะครับ ดูเป็นมีความเป็นคุณชายแบบขั้นสุดนะครับ นี่ work มากครับ คู่นี้เป็น สี่สิบสาม นะครับ นี่ first impression ของผมเนี่ยคือใส่สบายมากนะครับ คือด้วยความที่รองเท้าเท้าเขาของเขาเนี่ยเป็นแบบ unlined นะ ก็คือแบบว่าไม่ได้มีโครงนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีความนุ่มมีความนิ่มมากนะครับ นี่ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนกางเกงให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เวลาที่ใส่รองเท้าคู่นี้กับกางเกงที่เป็นเอวสูงนะครับ แล้วก็เป็นแบบว่าขาเบิ้ลนะครับ นี่ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่สีกรมท่านะครับ คือสวยมากครับ เท้าเราจะดูขาวดูเนียนดูสะอาดขึ้นมาทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นคู่แรกนะครับที่เป็น Loafer ที่เป็นแบบว่า Belgian Loafer เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นหนัง suede ก็คือหนังกลับสีดำเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าสามารถที่จะใส่ได้ทั้งสีของกางเกงที่เป็นสีเทา แล้วก็เป็นสีของกางเกงที่เป็นสีแบบ navy แบบนี้นะครับ อันนี้คือ work มากนะครับ นี่ แล้วก็ถุงเท้าเห็นไหมครับ เดี๋ยวขอถอดให้เพื่อนๆดูเห็นไหมฮะ ซ่อนแบบสนิทมากนะครับ แบรนด์เขาก็คิดมาหมดแล้วจริงๆนะครับ ว่าเป็น pain point ของคนที่ที่กำลังต้องการที่จะแบบหาถุงเท้าแบบซ่อนนะครับ นี่นะครับ ราคา สองพัน กว่าบาทนี่ผมว่าใส่แทนรองเท้าแตะได้เลยนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้าใส่สบายเนี่ยผมคงต้องสั่งซ้ำมาแน่นอนนะครับ เก็บสำรองไว้ครับ คู่หนึ่งเอาไว้ใส่แบบออกงาน อีกคู่หนึ่งเอาไว้ใส่เป็น everyday use นะครับ รองเท้าของเราจะได้ไม่เยินนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอีกอีกคู่หนึ่งให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ผมลองใส่กับกางเกงจีนนะครับ ซึ่งเป็นสีแบบสีเข้มๆ แล้วก็มีการพับขานะครับ เนี่ยครับ เอาไปใส่กับกางเกงยีนก็ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็อาจจะใส่เป็นเสื้อยืดนะครับ ใส่ไว้ในนะครับ หรือเป็นเสื้อโปโลหรือเป็นเชิ้ตสีฟ้าอ่อนก็ได้นะครับ พับแขนอะไรเงี้ย ถือกระเป๋าคลัชหรือเป็น tote bag นะครับ นี่สวยมากครับ นี่ work มากนะครับ First impression เนี่ยให้ สิบเต็มสิบ เลยครับสำหรับคู่นี้นะครับ อันนี้ก็ลองเอาคู่สีน้ำตาลนะครับ ที่เป็นคู่ที่เป็นผู้นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเข้ากับกางเกงยีนได้เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆ มีความใส่สบายนะครับ นุ่มมากนะครับ คู่นี้อย่างที่บอกว่าจะแน่นกว่าคู่ที่เป็น suede นะครับ ที่เป็นหนังกลับนะครับ นี่อยากให้ดูในทุกมุมทุกมิตินะครับ คือใส่แล้วเท้าเราดูสว่างมากนะครับ ทรงนี้แล้วก็เท้าเนี่ยจะดูเรียวนะครับ จะทำให้เราเนี่ยดูสูงแล้วก็ขาเรียวมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือใส่กับกางเกงยีนได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมไป styling ผมก็อาจจะใส่เป็นแบบเสื้อยืดสีดำทางด้านใน แล้วก็อาจจะเป็นแจ็คเก็ตนะครับ เป็นทรงคล้ายๆเหมือนเหมือน safari jacket นะครับลำลองถือกระเป๋าคลัชก็ได้นะครับ หรือจะเป็น tote ก็ได้นะครับ นี่คือสไตล์ที่เป็น Classic Menswear เพื่อนๆ ผมคิดว่ายังไงก็มาแน่นอนหลังจากเทรนด์ที่เป็น street นะครับ ถ้าใครมอนิเตอร์อยู่ในช่วงนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเราติดช่วงสถานการณ์โควิดนี่แหละครับ ที่อาจจะไม่สามารถที่จะออกไปลองได้นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยของ Giulietta เนี่ยครับเขาก็มีขายอยู่ที่แบบตามสยามดิสนะครับ ตาม เอ็ม ควอเทีย ร้าน Another Man Story นะครับ มีหลากหลายที่มากครับ คือแต่ตอนนี้ห้างปิดนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งออนไลน์ได้นะครับ คู่นี้ผมใส่เป็นเบอร์ สี่สิบสาม นะครับ นี่เพื่อนๆก็ลองทักแชทไปคุยกับแบรนด์ได้ ของผมเนี่ยผมใช้วิธีนะครับ ก็คือการวาดเท้าเนี่ยลงไปบนกระดาษนะ แล้วก็วัดความยาวของเท้าเนี่ยเป็นเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ส่งไปให้ทางแบรนด์ดูเลย แล้วก็เราลองแจ้งเขาดูว่าในรองเท้าแบรนด์อื่นๆที่เราใส่เนี่ยเราใส่เป็นรองเท้าเบอร์ไหนบ้างนะครับ เขาก็จะประมวลมาให้เราว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้ของแบรนด์น่าจะใส่เบอร์นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าแม่นมากนะครับ นี่ work มากครับเพื่อนๆ happy สวยถูกใจในราคาที่ดีงามนะครับ คราวนี้เราจะมาสรุปกันนะครับถึง first impression หรือว่าความประทับใจแรกนะครับของการสั่งรองเท้าแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งจริงๆผมต้องบอกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ตื่นเต้นมาก เพราะผมไม่รู้ว่ารองเท้าเนี่ยจะใส่พอดีหรือเปล่านะครับ บทสรุปก็คือสามารถที่จะใส่พอดีกับเท้าของ MARTINPHU นะครับ ได้ทั้งสองคู่เลยนะครับ ซึ่งคู่นี้จะเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่านะครับ จะเป็นไซส์ สี่สิบสาม นะครับ นี่จะเป็นไซส์ สี่สิบสาม นะครับ หนัง Grain สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็คู่นี้นะครับจะเป็น คู่ที่เป็นหนังกลับนะครับจะเป็นไซส์ สี่สิบสอง นะครับก็ถือว่า perfect มากในเรื่องของไซส์นะครับก็ต้องเรียกว่าตบมือครับชนะเลิศนะฮะผ่านในเรื่องของไซส์นะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือถุงเท้านะครับนี่ณตอนนี้ผมประทับใจถุงเท้ามากๆนะครับก็คือสามารถที่จะซ่อนได้ดีมากนะครับแล้วก็เขาจะมียางที่เอาไว้สำหรับกันลื่นทางด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็การซ่อนถุงเท้าเนี่ยผมว่าทำได้ดีมากแล้วก็ราคาเนี่ยดีงามมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น rate ราคาของถุงเท้าเขาให้นะครับเพื่อนๆลองสั่งซื้อมาใช้ดูสักแพ็คหนึ่งก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยเราใช้ดีนะครับก็สั่งเป็นแพ็คใหญ่ก็ได้อันนี้เป็น item หนึ่งที่ผมว่าผู้ชายทุกคนต้องใช้อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ใส่รองเท้าสไตล์ที่เป็นแบบ Classic Menswear แล้วผมเนี่ยพอทำรีวิวไปเสร็จปุ๊บผมก็กลัวมากว่าเดี๋ยวถุงเท้าเนี่ยจะหมดสต็อกแน่นอนนะครับผมเคยรีวิวกระเป๋าของ Filson ไปนะครับปรากฏว่าก็ out of stock เหมือนกันนะครับกระเป๋า tote ของ Tumi ก็ out of stock เช่นเดียวกันครับตอนนี้ก็เลยมีโอกาสมารีวิวถุงเท้านะครับเพราะฉะนั้นผมก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะ out of stock นะครับเพื่อนๆที่ดูแล้วก็ลองกดสั่งเลยนะครับมีใน Shopee นะครับที่ผมเห็นนะแล้วก็เพื่อนๆจะทักไปใน Line แอดของแบรนด์ก็ได้อันนี้ก็คือ work มากนะครับสามารถซ่อนได้จริงนะครับแนะนำราคาย่อมเยานะครับต่อไปที่ไม่ได้มีในคลิปแต่คิดว่าน่าจะอยากสั่งมาเช่นเดียวกันนะครับก็คือ Shoe Tree ราคาประมาณหกร้อยกว่าบาทก็คือดีงามมากนะครับเนื่องจากว่ารองเท้าเนี่ยนะครับทุกคู่เนี่ยนะครับที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นแบบ unlined นะครับก็คือว่านิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆเก็บเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะต้องมีถ้าเราไม่มี Shoe Tree ก็คือเป็นตัวที่ดันทรงรองเท้าที่เป็นไม้นะครับเพื่อนๆก็ควรจะต้องใช้เป็นเหมือนกระดาษอะไรเงี้ยอัดทรงเอาไว้นะครับเพราะว่าเขาจะมีความนิ่มมากๆนะครับก็เป็นวิธีการดูแลรักษารองเท้าแล้วก็ Shoe Tree เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับก็คือรองเท้าเนี่ยเปลี่ยนคู่ไปแล้วนะครับพังไปแล้วเราก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ใช้ได้นะครับก็เป็น item หนึ่งที่เขาก็มีบริการแล้วก็ทำมาในราคาที่ย่อมเยามากนะครับอย่างที่สามนะครับก็คือ finishing ของงานนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับสมกับราคานะครับนี่การตัดเย็บคุณภาพหนังอะไรเนี่ยถือว่าโอเคมากนะครับผมว่าจุดเด่นของเขาก็คือทรงที่สวยนะคือเราจะหารองเท้าในราคาประมาณนี้ผมว่าในท้องตลาดมีหลายแบรนด์มากแต่ผมว่าเขาเข้าใจทรงนะครับในการที่จะดีไซน์ออกมานะครับแล้วก็ทรงเนี้ยของเขาอะครับค่อนข้างที่จะมีความโอบอุ้มกับเท้าได้เป็นอย่างดีนะครับถือว่าทรงสวยนะครับ material ดีตัดเย็บดีนะครับคุณภาพของวัสดุต่างๆเนี่ยผมต้องใช้คำว่าสมราคานะครับรองเท้านี่ สามพัน กว่าบาทไม่ได้ สามหมื่น นะครับแล้วก็คิดว่าเป็นคู่หนึ่งที่เพื่อนๆซื้อมาใช้งานจริงได้เลยนะครับให้ลุคที่ดู สุภาพดูเป็นคุณชายดูหล่ออย่างแน่นอนนะครับ ไม่แพ้แบรนด์ดังๆแบบจากต่างจากต่างประเทศนะครับ ที่ราคาแบบหลายหมื่นบาทนะครับ เป็นเป็น option นะครับให้ใครที่แบบกำลังมองหารองเท้าได้นะครับ อย่างคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่ผมเนี่ยชอบมากนะครับ เห็นใน ไอ จี เขาแล้วก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ดีงามมากนะครับ แล้วพอเป็น unlined ปุ๊บเนี่ยใส่สบายมากครับเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปแปะพื้นที่เป็นพื้นยางนะครับ เพราะเขาทำเป็นพื้นยางมาแล้วทางด้านหน้านะครับ last หรือว่าทรงเนี่ยก็ดูสวยงามนะครับ แล้วก็เน้นการใช้งานได้จริงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะครับ คราวนี้ถ้าให้ผมเลือกนะครับ ระหว่าง สอง คู่นี้นะครับ คู่ที่ผมจะเลือกเป็นคู่แรกนะครับ จะเป็นคู่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยคู่นี้ และคิดว่าน่าจะมีคู่อื่นๆเนี่ยตามมาอย่างแน่นอนนะครับ จริงๆผมว่าผู้ชายเนี่ยก็ ใส่เสื้อผ้าเดิมๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้าใช่ไหมครับ กระเป๋าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้ชายเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าขี้เกียจในการย้ายของนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนกระเป๋าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่รองเท้าเนี่ยซ้ำๆเดิมๆ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามผมได้เจอแบรนด์รองเท้าที่คิดว่าเอ้ยใส่แล้วค่อนข้างที่จะสบายนะครับ ราคาจับต้องได้ ผมว่าโอกาสที่จะซื้อซ้ำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับ มากกว่าแบรนด์อื่นๆนะ ราคาดีงามมากๆจริงๆนะครับ เพื่อนๆไปตำกันได้นะครับตำแปลว่าไปซื้อนะครับ เดี๋ยวคุณแม่ผมจะมาถามตำคืออะไรลูกนะครับ แล้วกล่องก็สวยงามนะครับ เป็นกล่องแข็งแบบแข็งแรงเลยนะครับ จัดส่งก็ดีงามมากๆนะครับ เนี่ยผมว่าก็ <coughs> เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจ ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเอาไปใส่ก่อนในชีวิตประจำวันนะครับ First impression เนี่ยต้องบอกว่าใส่สบายตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ รู้สึกว่าใส่สบายไม่กัดแล้วก็พอดีกับเท้ามากนะครับ แต่อยากจะไปลองใช้ดูสักพักหนึ่งนะครับ ไปถ่ายรูปเล่นนะครับ ช่วงนี้อาจจะทำออกไปทำคอนเทนต์ยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มา styling look ต่างๆ ให้เพื่อนๆดูว่า เอ๊ะ รองเท้าของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ใครอยู่บ้านก็ลองสั่งมาเล่นๆดูสักคู่ได้นะครับ ราคาเนี่ยเข้าถึงได้นะครับ แล้วก็จริงๆผมต้องขอบคุณช่องน้องอาร์ตนะครับ ที่อาร์ตเนี่ยทำรีวิวเอาไว้นะครับ แล้วก็อาร์ตเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เป็นช่องใหม่นะครับที่เปิดมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าคอนเทนต์ดีมากนะครับอาร์ตเนี่ยเขาก็ติดตามช่อง MARTINPHU เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าจะเป็นช่อง c i n e r e Closet นะครับ ผมโปรโมทให้เลยนะครับ เพื่อนๆที่เป็นสายแบบ Classic Menswear นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย <coughs> รองเท้าแบบนี้จะฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองแน่นอน แล้วก็เชื่อว่ายอดขายของแบรนด์เนี่ยจะมาแบบทำรองเท้ากันไม่ทัน แล้วแทบจะ out of stock อย่างแน่นอนนะครับ ถ้ามียูทูบเบอร์เนี่ยที่ได้รีวิวนะครับ ผมเนี่ยเน้นรีวิวในช่องก็คือเป็นรีวิวแบบ real ๆ จริงใจนะครับ เหมือนเพื่อนเล่าสู่กันฟัง ไม่ได้เป็นการประดิษฐ์คอนเทนต์อะไรมากมายนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นประสบการณ์ของผมเช่นเดียวกันว่าเป็นแบบว่า Real Unboxing อะนะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เออดีดีใจครับที่คลิปออกมาไม่แป๊กตัวเองใส่ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นก็ต้องส่งรองเท้าไปคืนหรือว่าไปเปลี่ยนนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปติดตามดูใน Instagram ของแบรนด์เขาได้นะครับ นี่กดสั่งได้รัวๆเลยนะครับ ถ้าบอกว่ามาจากคุณจ๊อบ MARTINPHU เนี่ยผมจะรู้สึกดีใจมากนะครับ เผื่อแบรนด์เขาจะส่งนู่นนี่นั่นมาให้ผมรีวิว นะครับผมก็จะได้เอามาทำคอนเทนต์เรื่อยๆครับเพื่อนๆ เพราะว่ารองเท้าของแบรนด์สวยมากนะครับ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะน่าจะได้สั่งชูทรีกับได้สั่งถุงเท้าอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้ <coughs> น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ทั้งกับเพื่อนๆที่กำลังมองหารองเท้าสไตล์ Classic Menswear ที่ราคาย่อมเยาคุณภาพดีใส่สบาย แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับแบรนด์ด้วยนะครับ ที่สามารถเอาคลิปนี้ไป <coughs> ไปส่งให้ลูกค้าดูได้เลยนะครับ ว่าเอ๊ะซื้อมาแล้วก็จะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็รีวิวกันแบบ real ๆจริงใจนะครับ ก็ขอให้ยอดขายของแบรนด์ปังๆนะครับ ผมอยากสนับสนุนแบรนด์ไทยมากๆ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆที่อยากได้รองเท้าเนี่ยได้รองเท้าที่ถูกใจ ช่วงนี้ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันได้นะครับ ก่อนที่เขาจะเปิดคลายล็อกดาวน์เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะต้องมีการเตรียมชุดสำหรับการตื่นเต้นที่เราจะออกไปทำงานในออฟฟิศนะครับ ก็ผมก็สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลอง mix and match ดูนะครับ ว่าจะใส่กับลุคไหนบ้างนะครับ ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน สวัสดีครับ